วันแรกครับขายไม่ได้เลย เริ่ม fail แล้วเฮ้ยทำไมไม่มีคนซื้อวะเราตั้งใจมากแต่คนก็ไม่เข้าใจ เราคิดว่ามันไปได้แหละเราก็ต้องแก้ปัญหาละโอเคอาจจะต้องเข้าหากลุ่มเป้าหมายที่มันทุกจุดเราก็ไปโพสต์ในกลุ่มของคนกาแฟกระหน่ำโพสต์เลยครับพออีกวันหนึ่งปุ๊บก็ขายหมดเลยครับโตไวมากครับทำมาได้1ปี8เดือน เราเริ่มแตะแสนเดือนที่6ครับถ้าทางออนไลน์มากสุดเลยครับ120ใบต่อ1วันครับทำไม่ทันครับ ชอบกาแฟ ชอบดีไซน์ ชอบขายของ เราเป็นกองบรรณาธิการครับนิตยสารเราก็ย้ายมาเป็น copywriter ที่เอเจนซี่โฆษณา แต่จากการที่ออกจากเอเจนซี่ครับ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเราอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง ก็เลยออกมาทำร้านเสื้อผ้าครับ เป็นธุรกิจแรกที่เริ่มต้นครับ ตอนนั้นขายดีมากครับ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยก็คือตอนโควิดพังหมดเลยครับ ต้องปิดร้าน ทุกอย่างมันโดนล็อกดาวน์ไปหมด มาอยู่บ้าน การที่เราเป็นคนชอบกาแฟเนาะ เราก็จะหากาแฟกินไปทั่ว อย่างจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกาแฟเลย เราก็เริ่มศึกษาเรื่องของอุปกรณ์การชงกาแฟ เรื่องของวัตถุดิบ การที่เราชอบดีไซน์ เราก็สะสมซอง ซองที่เราสะสมไว้เยอะๆเนี่ยไม่อยากทิ้ง เราก็คิดว่าเราควรจะเอามาทำเป็นอะไรที่มันมีประโยชน์ ใช้งานได้ เอามาลองทำเป็นกระเป๋า ซึ่งก็สำเร็จเป็น product เลยครับ มันเป็นวัสดุใหม่มาก คือไม่มีใครเคยใช้มาก่อน ส่งให้เขาไปรอไปประมาณเกือบ2เดือนกว่าๆ ก็ได้กระเป๋ากลับมา 8 ใบ จากซองประมาณ 40 ใบ พอได้มาเราก็แบบเฮ้ยแม่งแบบเจ๋งว่ะ มันสวย ถ่ายรูปแชร์เลยครับ คนก็แบบว้าวไปกับเราด้วย แล้วก็ส่งไปให้บางคนที่แบบเอาไปลองใช้ดู ก็ทุกคนได้ไปก็ happy เป็นแวบแรกที่รู้สึกว่าเราได้แรงผลักดันจากคนข้างๆว่าเฮ้ยทำขายเถอะอะไรเงี้ยครับ ขายทางออนไลน์เป็นหลักครับ เริ่มต้น 150 บาท สูงสุด 1,250 วันแรกครับขายไม่ได้เลย เริ่ม fail แล้วเฮ้ยทำไมไม่มีคนซื้อวะ เราตั้งใจมากแต่คนก็ไม่เข้าใจ เราคิดว่ามันไปได้แหละ เราก็ต้องแก้ปัญหาละ โอเค อาจจะต้องเข้าหากลุ่มเป้าหมายที่มันทุกจุด เราก็ไปโพสต์ในกลุ่มของคนกาแฟกระหน่ำโพสต์เลยครับ พออีกวันหนึ่งปุ๊บก็ขายหมดเลยครับ โตไวมากครับทำมาได้1ปี8เดือน เราเริ่มแตะแสนเดือนที่6ครับ ถ้าทางออนไลน์มากสุดเลยครับ120ใบต่อ1วันครับทำไม่ทันครับ จุดเด่นของเราคือการใช้วัสดุที่ไม่เคยถูกใช้มาก่อน ซึ่งมันเป็นขยะ สินค้าที่เรามีไม่ซ้ำกัน ตัววัสดุแข็งแรงมากครับ คือตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกที่ด้านนอกกันน้ำ ด้านในกันความชื้น วัสดุดี เราก็นำมาสู่ product ที่ดีครับ ดีไซน์สวย มีเรื่องราว ช่วยสิ่งแวดล้อม ไอเดียครับที่เราเลือกใช้วัสดุใหม่ๆ เรามองในแง่ของดีไซเนอร์นักออกแบบหรือว่าเรื่องของแบรนด์นะครับ ทุกวันนี้เทรนด์เรื่องของการนำขยะมาอะไรแบบนี้มันเริ่มกว้างขึ้น ขยะเริ่มมีมูลค่ามากขึ้นดีไซเนอร์เริ่มเล็งเห็นความสำคัญของขยะมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกวันนี้อะไรที่เกี่ยวกับขยะแล้วมันสามารถรีไซเคิลหรือเอามาใช้ใหม่ได้ มันจะตอบรับไวครับ ตอบโจทย์คนรักกาแฟเพื่อสิ่งแวดล้อม คนชอบ Art and Craft คนชอบกาแฟ คนใส่ใจสิ่งแวดล้อม product เราสามารถส่งเสริมวงการกาแฟได้เราสร้างตัวตนให้กับเกษตรกรมากกว่าครับ ถ้าเกิดมีคนซื้อกระเป๋าใบนี้คนที่อยู่บนกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะเป็นที่รู้จัก การเริ่มต้นของเราเริ่มต้นด้วยเงิน 2,000 บาท เราก็แค่หยิบขยะ ขยะมันไม่มีมูลค่าแต่แรกแล้วครับ เราหยิบขยะมาส่งให้ช่าง ต้นทุนคือค่าแรงช่าง ไม่มีนอกเหนือจากนั้นเลยครับ คือเราจะพูดเสมอครับว่ารอบๆตัวเราอะครับ มันจะมีขยะมากมาย ซึ่งเป็นขยะที่ดีมากๆ ถ้าเรามองเห็นว่ามันสามารถมีประโยชน์หรือสามารถเอาไปทำอะไรได้ครับ มันก็สามารถเกิดเป็นธุรกิจได้ สามารถสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยครับ คนคิดว่าแบบการที่ขายดีการที่คนรู้จักเยอะคือความสำเร็จสำหรับเรายังไม่สำเร็จครับเราไปอีกได้อีกเยอะครับพยายามจะไปไกลที่สุดก็คือไปให้ได้หลาย ๆ ประเทศครับคือเราไม่ได้เริ่มไม่ได้มีแผนการตลาดอะไรมาเลยครับทุกอย่างอ่ะมันมาจาก passion ที่เราตั้งใจอยากจะผลักดัน product ตัวนี้แหละแต่เราไม่ได้คิดถึงแบรนด์เลยนะว่ามันจะต้องไปอยู่จุดไหนมันจะต้องเป็นแบบไหนแล้วก็step ต่อไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกอย่างคือคิดปุ๊บทำปั๊บเคล็ดลับก็คือการใช้หัวใจครับต้องมี passion passion เราแรงมากเรามองว่าแบบเราอยากทำอันเนี้ยเราทดลองทำเท่าที่เรารู้สึกได้เราใช้ใจเราว่าเออมันควรจะไปทางนี้ได้นะเฮ้ยลองทำทางนี้ดูฝากติดตามครับ Facebook Fanpage same.thank.bkk ครับ